前面ด้านหน้า ข้างหน้า前面前面小心前面有车ระวังข้างหน้ามีรถ小心แปลว่าระวังนะคะ前面แปลว่าข้างหน้า有แปลว่ามี车แปลว่ารถรถยนต์小心前面有车小心前面有车放前面就好วางข้างหน้านั่นแหละ ฟังแปลว่าวางนะคะ前面คือข้างหน้า就好就ก็好ดีก็ดีนะคะก็คือถ้าเป็นแปลภาษาไทยง่ายๆก็แปลว่าวางข้างหน้านั่นแหละดีแล้วนะคะ放前面就好放前面就好车子停前面好了จอดรถข้างหน้านะ车子แปลว่ารถยนต์นะคะ停แปลว่าจอด ถ้าใช้กับอย่างอื่นแปลว่าหยุดนะคะถิง ใช้กับรถก็แปลว่าจอดอะเนาะเฉียนเมียนข้างหน้าหาวเลยก็คือดีแล้ว车子停前面好了车子停前面好了前面有泰国店ข้างหน้ามีร้านไทย前面แปลว่าข้างหน้าหรือว่าด้านหน้าก็ได้นะคะ有แปลว่ามีไทโกคือประเทศไทยเมืองไทยเตี้ยนแปลว่าร้านไทโกเตี้ยนแปลว่าร้านไทยร้านอาหารไทยก็ได้ใช้คำเดียวกันนะคะ前面有泰国店前面有泰国店我在前面等你ฉันรอเธออยู่ข้างหน้านะ我ฉันผมใจก็คืออยู่นะคะ前面ข้างหน้าตึงแปลว่ารอหนีแปลว่าเธอ我在前面等你我在前面等你我工厂在前面โรงงานที่ฉันทำเนี่ยอยู่ข้างหน้านะคะ我ฉันผม工厂แปลว่าโรงงานนะคะ我工厂คือโรงงานฉันหรือว่าโรงงานที่ฉันทำใจแปลว่าอยู่前面ข้างหน้า我工厂在前面我工厂在前面后面ข้างหลัง后面后面后面有车ข้างหลังมีรถ后面แปลว่าข้างหลังนะคะ有มี车แปลว่ารถรถยนต์后面有车后面有车后面有菜市场ข้างหลังมีตลาดสด后面ข้างหลัง有แปลว่ามี菜市场คือตลาดสดนะคะ ตลาดขายผักขายปลาขายอาหารแบบนี้นะคะตลาดสด后面有菜市场后面有菜市场。
最高的站后面คนสูงสุดยืนด้านหลังก็คือคนที่มีความสูงที่สูงที่สุดนะคะยืนอยู่ด้านหลังนะคะ最แปลว่าที่สุดเกาแปลว่าสูง最高ก็คือสูงที่สุดจันแปลว่ายืนนะคะ后面คือข้างหลัง最高的站后面最高的站后面工厂后面有河水ด้านหลังโรงงานมีสระน้ำนะคะ工厂ก็คือโรงงาน后面คือด้านหลัง工厂后面ก็คือด้านหลังโรงงาน有มี河水แปลว่าสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำก็ได้นะคะ工厂后面有河水工厂后面有河水宿舍后面有种菜ด้านหลังหอพักมีปลูกผักหรือว่าปลูกผักไว้ด้านหลังหอพักก็ได้นะคะ宿舍แปลว่าหอพัก后面คือข้างหลัง有แปลว่ามีจงแปลว่าปลูกใช่แปลว่าผักจงใช่ก็คือปลูกผัก宿舍后面有种菜宿舍后面有种菜我朋友在你后面เพื่อนฉันอยู่ด้านหลังเธอ我ฉันผม朋友คือเพื่อนนะคะ我朋友ก็คือเพื่อนของฉันเพื่อนฉันใจแปลว่าอยู่หนีเธอคุณ后面คือด้านหลังข้างหลัง我朋友在你后面我朋友在你后面好ดี好好หรือว่าใช้เป็นคำแทนคำว่าค่ะครับก็ได้นะคะก็คือ好好的นะคะ今天天气很好วันนี้อากาศดีมาก今天แปลว่าวันนี้นะคะ天气อากาศ很แปลว่ามาก好แปลว่าดี很好แปลว่าดีมาก今天天气很好今天天气很好他人很好เขาเป็นคนดี他แปลว่าเขานะคะ人แปลว่าคน很คือมาก好คือดี很好คือดีมากเขาเป็นคนดีมาก他人很好他人很好可不可以好好说话พูดดีๆหน่อยได้ไหม可不可以แปลว่าได้ไหมนะคะ好好ก็คือดีๆ说แปลว่าพูด说话แปลว่าพูดหรือว่าสนทนานะคะ可不可以好好说话可不可以好好说话把工作做好ทำงานดีๆหน่อย把工作工作แปลว่างานนะคะป่าแปลว่านำนำการทำงานนี้ดีๆหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ把工作做好做好แปลว่าทำดีๆ把工作做好把工作做好。
还年轻要好好学习ยังเด็กอยู่ต้องตั้งใจเรียนหรือว่ายังวัยรุ่นอยู่ยังไม่แก่อะไรแบบนี้นะคะคือ还年轻还แปลว่ายัง年轻แปลว่าเด็กวัยรุ่นนะคะ要好好学习好好ก็คือดีๆ学习ก็คือเรียนรู้นะคะ还年轻要好好学习还年轻要好好学习你孩子好乖哦ลูกของเธอเป็นเด็กดีมาก你เธอคุณ孩子แปลว่าลูกนะคะ你孩子ก็คือลูกของคุณ好乖哦乖แปลว่าเป็นเด็กดีนะคะ你孩子好乖哦你孩子好乖哦坏เลว坏坏他是坏人เขาเป็นคนเลว他เขานะคะ是คือเป็น坏แปลว่าเลว人แปลว่าคน坏人แปลว่าคนเลว他是坏人他是坏人不要讲人家的坏话อย่าพูดเรื่องของคนอื่น不要แปลว่าอย่าหรือว่าไม่เอาก็ได้นะคะเจียงแปลว่าพูดเหลินเจียก็คือคนอื่นนะคะเหลินแปลว่าคนเหลินเจียแปลว่าคนอื่น坏ก็คือไม่ดี坏话ก็คือสิ่งที่ไม่ดีนะคะคำพูดที่ไม่ดีอย่าพูดเรื่องของคนอื่นหรือว่าอย่านินทาคนอื่นนั่นเองนะคะ不要讲人家的坏话不要讲人家的坏话机器坏掉了เครื่องจักรเสียแล้ว机器แปลว่าเครื่องจักรนะคะ坏แปลว่าเสีย坏掉了เสียหายแล้วนะคะ机器坏掉了机器坏掉了这些人很坏คนพวกนี้เลวมากหรือว่าไม่ดีนั่นเองนะคะ这些人ก็คือคนพวกนี้很แปลว่ามาก坏แปลว่าเลวเลวมาก这些人很坏这些人很坏别做坏事อย่าทำเรื่องไม่ดี别แปลว่าอย่านะคะ做แปลว่าทำ坏แปลว่าไม่ดี事แปลว่าเรื่องเรื่องราวก็ได้นะคะ别做坏事อย่าทำเรื่องไม่ดี别做坏事你太坏了เธอเลวเกินไป你คือเธอคุณนะคะไทแปลว่าเกินไป坏แปลว่าเลวหรือว่าไม่ดีนั่นเองเลแล้วเธอเลวเกินเกินไปแล้วหรือว่าเธอไม่ดีเกินไปนะคะ你太坏了你太坏了เสี่ยวแปลว่าหัวเราะหรือว่ายิ้มก็ได้นะคะคำว่ายิ้มใช้คำว่าเวยเซี่ยวก็ได้นะคะเสี่ยวเสี่ยว太好笑了น่าหัวเราะไทแปลว่าเกินไปไท好笑แปลว่าน่าหัวเราะเกินไปหรือว่าน่าหัวเราะนั่นเองนะคะไท好笑了太好笑了。
你讲话很好笑เธอพูดน่าหัวเราะมาก你แปลว่าเธอนะคะ讲话แปลว่าพูด很แปลว่ามาก好笑ก็คือน่าหัวเราะน่าขันนั่นเองนะคะ你讲话很好笑你讲话很好笑他微笑很可爱เขายิ้มน่ารักมาก他แปลว่าเขานะคะ微笑แปลว่ายิ้ม很แปลว่ามาก可爱คือน่ารัก他微笑很可爱他微笑很可爱宝贝笑一下ที่รักยิ้มหน่อยเป่าเป้แปลว่าคนของหัวใจหรือว่าที่รักก็ได้นะคะลูกก็ได้หรือว่าแฟนก็ได้นะคะใช้คำว่าเป่าเป้เซี่ยวแปลว่ายิ้มอีเซียก็คือหน่อยยิ้มหน่อยเป่าเป้เซี่ยวอีเซียเป่าเป้เซี่ยวอีเซีย他对你笑เขายิ้มให้เธอ他แปลว่าเขานะคะ对你笑ก็คือการยิ้มให้เธอคือการมองหน้าเธอแล้วก็ยิ้มให้เธอนะคะ他对你笑他对你笑他很爱笑เขาชอบยิ้มมาก他เขา很แปลว่ามาก爱笑ก็คือชอบยิ้มนั่นเองนะคะ他很爱笑他很爱笑哭ร้องไห้哭哭他是爱哭鬼เขาขี้แยมาก他แปลว่าเขาชื่อแปลว่าเป็นหรือว่าคือนะคะคูแปลว่าร้องร้องไห้ไอ้คู่ก๋วยก็คือขี้แยคนขี้แยนั่นเองนะคะ他是爱哭鬼他是爱哭鬼别哭了อย่าร้องเลยเป๋แปลว่าอย่านะคะคูแปลว่าร้องเลยแปลว่าแล้วหรือว่าเลยก็ได้เป๋คู่了เป๋คู่了你在哭什么เธอร้องอะไรเธอร้องทำไมนั่นเองนะคะความหมายประมาณนี้นะคะนี้เธอคุณใจ ก็คืออยู่กำลังนั่นเองคูร้อง什么ร้องอะไรเธอกำลังร้องทำไมหรือว่าเธอกำลังร้องอะไรนะคะ你在哭什么你在哭什么为什么哭ทำไมถึงร้อง为什么แปลว่าทำไมนะคะ哭แปลว่าร้องคือคนกำลังร้องอยู่แล้วเราถามว่าเอ้ยร้องไห้ทำไมร้องทำไมเหรอนะคะ为什么哭为什么哭哭的时候不好看เวลาร้องไห้ดูไม่ดี哭แปลว่าร้องนะคะ哭的时候คือ时候แปลว่าเวลา哭的时候คือเวลาที่ร้องไห้不好看ก็คือดูไม่ดี哭的时候不好看哭的时候不好看有什么好哭的มีอะไรต้องร้องไห้คือมีเหตุการณ์อะไรที่ทำไมต้องร้องเออทำไมต้องร้องไห้ล่ะอะไรแบบนี้นะคะความหมายแบบนี้有什么มีอะไร好哭的คือต้องร้องอ่ะมีอะไรต้องร้องก็ไม่มีความจำเป็นต้องร้องนั่นแหละนะคะ有什么好哭的有什么好哭的。